ว่าไง นั่งดูมานานแล้วไง
ไม่มัวอยู่ได้เขาปล้ำเมียลืมลืมลืม
เดี๋ยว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 
ไหนเล่า
อ๋อ เมื่อกี้นิรันดร์อัญชลีเขาปั้มจันทราดาราทิพย์มา นี่เปลี่ยนตัวแล้วเหรอ
เปลี่ยนแล้ว
อ่ารับรางวัลก่อนน้องชาย
นั่งรอจนหน้าเหนียวหนบแล้วเนี่ย ขอบคุณครับ
<laughs> ศิษย์เก่าเหมือนกันครับขอบคุณ
ผมมาศิษย์เก่าพี่ศิษย์แก่
ลูกรักเลย
เอาอย่างนี้ดีกว่าวัดกันเลยพี่รุ่นไหน รุ่นที่เท่าไหร่
โอ้โห รุ่น
เฮ้ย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 อาภูมิคะกูไม่ต้องการกูฟังเพลงนิดใคร จะหกโมงเย็นแล้วกูมีงานต่อ
อ้าวร้องได้มั้ง
กูไม่รู้กูไม่ได้เรียนที่นี่ กูเรียนกรุงเทพการบัญชีวิทยาลัย ใช่
หน้าหนาวก็หอน หน้าร้อนก็เห่า แล้วจริงไอ้เรา ดาวร้าย ไม่รู้ของใคร เป็นของใคร น้องอย่าอวดใจ เยาะย้าย ไม่มีศีลธรรม ไล่ปั๊มไปทั่ว นิสัยชักชั่ว ต่ำช้า
พระบาท
ดาราวดี แม่การดา น้องอย่ามา อากเอ่ย เสียดายสายเลือด ที่พ่อผลิต นิสัย ไม่ผิด พี่เลย
ได้ฟังพาภูมิผู้พี่
ทำไมวะ
มาเอ่ยพาทีกระทู ให้คงคายไว้ซาขอท้าสู้ เดี๋ยวจะได้ รับรู้เฉลย คงคายจะฆ่าโดยที่ไม่คิดขอเอาชีวิตสังเวย
เจ้าพี่
งั้นมึงก็ลองดูสิวะ
ลองเลือกแล้ว
มึงเก่งกูมากเกินไป ตาย
แม่ แม่จ๋าแม่ผมอะ
ท่านแม่
แหม จับไว้ผ้าไปขามโนราเลย
ท่านตบหน้าข้าทำไม
ตบหน้าทำไมท้ามออกมาได้พูดไม่ได้ใช้สมองคิดเหรอนี่แกจะทำอะไรกำลังจะทำอะไร พ่อ
แม่แม่
กำเริบเติบสาร
แม่มันจะ
มีอำนาจบาดใหญ่ทำไมลูก
มันจะฆ่าลูกหนู
โอ้ยตายหน้าหวานเสียวฆ่าลูก
แม่จ๋า
ไม่จะฆ่าลูกโอ้พ่อคุณโอ้
ที่นั่งเนี่ยเมียแกไงคนเนี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ทำไม
ชอบมันโยนจะได้กันแล้วล่ะ
คืออำนาจบาดใหญ่ ไม่เห็นหัวงอกหัวดำฮะ คิดจะฆ่าแม้กระทั่งน้องตัวเอง หรือว่าถือว่าเป็นลูกเมียหลวง มีอำนาจบาดใหญ่ขนาดนี้กำราบตอบสารขนาดนี้ มึงก็จะอยู่กูก็จะฆ่ามึงเหมือนกัน อย่านะ ล่วง เก็บดาบ กำลังจะเก็บดาบพอดีเลย
แม่ ช่วยข้าด้วยข้าไม่ใช่ผู้ผิดนะแม่นะ
ไม่ต้องกลัวลูก นางจะทำอะไร
สับหมู แหมถามออกมา
รุ่นนี้ไม่เป็นไรไอ้รุ่นนี้เขาคุยกันด้วย
นี่ ออกมาเนี่ยชี้หน้าชี้ตา ไม่มีความเกรงใจ อ่ะเขาเพิ่งมาถึงเหรอ เขาเล่นกันบ่ายโมง
รอเดี๋ยว
แล้วหรือไง
น่ากลัวไม่ออกจากโรงเรียนซะก็ไม่รู้
ดีด้วย
เขาก็เป็นคนดีอ่ะ
อ่า
หน้าครบนะ หน้าครบแท้
พี่
มีน้ำใจมีน้ำใจ
เนี่ย
สวยอ่ะ
พอพอต้องให้รางวัลก้มตบเลยพี่
สองพวงหน้า มันทูอีวันติดพวงเดียว หล่นหายไหนมั่ง ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาเบอร์บัญชีไป
บอกฉันถาม พี่นางจะทำอะไรลูก
ถามมาได้ ฟังให้ดีนะลู ก่อนไม่เอาเลิกเสิร์ฟสารคิดจะฆ่าลูกฉันเพราะฉะนั้นฉันเป็นแม่ฉันเอาไว้ไม่ได้
เด็กมันทะเลาะกัน
ซื้อดอกไม้ให้แม่ด้วย
เดี๋ยวมันก็ดีกันเพราะเขาเป็นพี่น้องกัน ถ้าหากผู้ใหญ่ไม่ให้ท้ายพี่นางโตแล้วก็สั่งสอน นี่อะไรถึงเอามีดออกมาจะฆ่าฟันกันผมฉันเห็นกับตา
อ่ะ
อย่างนี้มันก็ไม่ถูกสิ
อ่ะ อ้าวผู้นี้ต้องการตีตบป้องลูกตัวเองหรือทำถูกเหรอลูกตัวเองคว้ามีดคว้าไม้จะไล่ฆ่าลูกชาวบ้านเขามีแม่แบบนี้รู้แล้วป้าแมลงที่ไหนป้าแมลงที่หามีแม่แบบนี้เอาเลยหรือมึงจะคว้า
อ้าว แล้วมึงจะเอายังไงกับกูล่ะฮะ
โอ้ยอยากคายขึ้นมึงขึ้นกูอ้าววันนี้เป็นประวัติศาสตร์ตีกันให้เขาลือปนัดดากับดวงแก้วตีกันตั้งแต่อายุสิบสามจนอายุสามสิบต้นๆแล้วแต่จะต้องตาย
อ่ะแม่ว่า
นี่จะค้านทำไม
นี่เพิ่งสามสิบกว่า
จะย้ำทำไม
แต่
จ้า
มึงอะแก่รองจากกูแล้วนะ
มันเป็นแค่ข่าวลือมันไม่จริง มันไม่มีหลักฐาน
ท่านแม่ช่วยเหลือข้าด้วย
ไม่รู้ อะไร
ข้าไม่ใช่ผู้ผิด
ไม่ใช่เรื่องยกสองกัน
สิงหานุวัฒน์ต่างหากเป็นผู้ผิดเขาขับปั้มดาราวดีมา
ไม่จริงไม่ต้องมาพูดมามึงอย่าพูดอะไรนะไอเด็กคนเนี้ยกูเอาต่อเด็กมึงมาเลยถ้าอย่างนั้นแต่ว่าไอ้จริงมึงเข้ามา อีแก
อ้าว อ้าว แล้วมึงจะเอายังไงกับกูล่ะอีเหรอ
เอาเลยเอา เอาเลยเอา
เมื่อกี้มันด่าเราอีเราว่าอีแก่มันว่าเรา กูว่าเด็กมันแซ่บไง
มึงไม่ต้องออมเสียง
เด็กมันแซ่บ
มึงไม่ต้องออมเสียง กูเห็นมึงจะชัดมาถึงก่อนใครมึงนั่งถอนผมงอกมึงอยู่ มึงเถียงกูสิ พยานมี
เฮ้ย
เอาแล้วเว้ย
แก้วแก้ว
อันนั้นมันเป็นส่วนเกินกูหวีแล้วมันจะกระเด็นลงมาที่เด็ก
แก้วแก้ว เดี๋ยวแต่แต่ แก้วแต่เนี่ยจะพูดนะกรุณาอย่าพูดถอนผมงอกอะไรในสถานที่นี้
ทำไม
ทำไม
ไม่งอกจากกูนะไอ้เทพก็เยอะ
หัวหน้างอกแล้วเหรอ
เออ
เขาเรียกว่ายิ่งแก่ยิ่ง
กูก็ผัดกันถอนเหมือนกัน
พวกมันได้ตอนสดเราได้ตอนเก๋ากลัว
เอาเว้ย เล่นใคร
ไม่มีใครไม่
กูเล่นใหญ่อะ
ปนัดมาเนี่ยปนัดมาเนี่ย
เล่นมวยใหญ่กลับบ้านเมียไม่ด่า
รุ่นนี้เขาใช้
อ c เซสซอรี่ไม่ต้องการ
เขาใช้นมล็อกล็อกไม้ได้ด้วยนะ
วัดกันไปเลยดวงวัดกันไปเลย
ไม่ต้องเสียเวลา
ตายหากันไปข้างหนึ่ง
เอาละวะ
ไม่อยากรังแกสัตว์ตอนใกล้จะค่ำ
แม่แม่เขาว่าแม่
เหรอไม่รู้มั้ง ปัญญาอ่อน ถ้าอย่างนั้นต้องสั่งสอนดวงห่างมือห่างตีนไม่ตบไม่เตะเละเทะกันใหญ่
มาเลย
มาเดี๋ยวรู้จัก
นี่ใครอ่ะ
โอ้ยดีจังเลย
แม่สอนได้
แรง แรงดีวะแรงดีวะ เอาหูห้อยกันไปเลย
มา
อยากร้องเพลง
ร้องเพลงอะไรแม่
วันวันตาพันเลีย ตีสักกิ่งหลุด
มา ต้องให้กิ่งกระจายนี่
เอาที่กูดูรากฐานยังดีอยู่ถ้ากูไม่พิงลูกไงเขาไหนได้
มา
มามึงมา
เข้ามาเร็ว
โอ๊ย
เข้ามาเลย
เอาแม่เข้ามาแม่
เอวดีว่ะ
เดี๋ยวจะกูว่าทั้งคู่และความดันขึ้นทั้งคู่
เรื่องเรื่องไม่ได้อะไรอิจฉา
มา
อิจฉาตัวเองไม่มีท่านี้หรอก
อ่า
ไม่ต้องมาพูดดีอะมันก็เหมือนกันแหละ
เออ
ถึงกูไม่ได้ใช้กูก็หมั่นเป็นตัว
โอ้โหเฮ้ยเพิ่งรู้เว้ยมาจากเพชรบุรีชิบหายได้กับหมาแล้วเหรอ อ๋อหมาละ
มาเข้ามาเลย
เขาจะเป็นลมกันทั้งคู่เนี่ย เป็นไง slow motion
อย่าหนี อย่าหนีไปไหน
ไปไปแล้วเว้ย
ตามไป ตามไป
เอ้าเหลือผู้ลูกเหลือผู้ลูก
เราจะทะเลาะกันไม่ได้เชียวหรือ อ้าว เหลือผู้ลูก เราดีเรื่องมันไม่เกิดจากแก ถ้าไม่มีแกนะ เรื่องมันก็ไม่ใหญ่โตขนาดนี้ ความเป็นพี่เป็นน้องระหว่างแกกับฉันขาดกัน
ฝนฝนฝนมึงไปอะ
ฝนตาย
อยู่นี่แหละดูลิเกแม่
เราไม่ตีกันเนาะ
ไม่ตี
เอาละครับต่อหนังหัวแล้ว โอ้โห หลุดบ้าฝนหลุด
ใครเนี่ย เฮ้ยหยุด
ใคร ใครมาห้าม ใครมาห้าม กูกำลังจะชนะอยู่แล้ว
ไว้หน้าใสซะด้วย
ไม่ใช่ของมึง
ใคร
อย่าไปดูถูกเลย
มึงใช้ปูนอะไรวะนั่นน่ะ โหนั่นหยกดำนั่นน่ะ ใคร ใครห้าม
เราขอเดินอย่างสง่าผ่าเผย
มันใช่เวลาที่จะมายืนหลิวตา
เห็นไหมเห็นไหมบอกให้ทุกคนรู้เลย นี่เลี้ยงไว้ให้เท่ากูนะกูแก่ขนาดนี้แล้ว
เดี๋ยว
เอาไปซอยมั่งเอาไปซอยมั่ง
หยุด
ของใคร
กูอยากรู้ว่ามันใช่เวลาที่จะมายืนหลิวตาไหม ทำไมยืนตาเดียว ชี้หน้าเหรอ บ้าไปแล้ว
นั่งผิดข้าง
พี่โรชินี
อุ้ย แก้วพี่ มาไม่ได้
เปลี่ยนมาไม่ใหญ่มาไม่ยี้เนี่ย
ตอนนี้นะตายตายแล้วผม
นี่อะไรกันเนี่ย
ไม่สวยเลย
ดูสภาพสิน่ะ
เขาเรียกว่าสยายผมเป็นฟาร่า
ปูนนี้นะ
ปูนนี้ปากเสีย ไอ้ปูนนี้เก็บนั่นแหละของทำมาหากินกูดึงซะตรงตังเอ้ย หน้าเพศ ค่าตัวก็ไม่ขึ้น วิกก็แพงแพงแพงกระชากทุกงานเลยค่ะ แก้มอ่ะทำลายข้าวของอ่ะแก้ว อ่ะไม่นั่งคุยกันแล้ว
ไปนั่งตรงนู้น นี่นะ
หนูเหรอ
หนูอ่ะมานี่
ได้ ผมฉันไม่ยอม
งานช่วยนะวันนี้
เนี่ยงานช่วยเล่นแบบนี้แหละ แต่ว่างานได้ตังค์อร่อย เขาเป็นโรคจิตอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เขาชอบเขาชอบงานกล่อม ที่บ้านมีฐานะไง มีแดก
พี่โรชินี
หัวล้วนเลยค่ะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นอยู่สารรูป ฮะจะต้องให้หม่อมฉันสาธยายหม่อมฉันเล่าให้ฟังก็ได้หม่อมฉันทนไม่ได้แล้วกับพฤติกรรมที่ไม่เป็นกลางของ
ของใคร ของใครกันแน่ของใครกันแน่
ทำไม ของใครอ่ะ
ใครเริ่มก่อนล่ะ
เอาใครเริ่มก่อน
ใครเริ่มก่อนล่ะ
เอาแล้วยังไง
อ่า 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 คนอื่นอยู่แล้วไม่ยังอยู่สองคู่นั้นยังไม่หยุด ยังได้อารมณ์กันอยู่พี่ค่ะ
ดูดูมัน
เจ็ด
ทำไม
เอเลที่ไหน
โอ้โหกระโดดกันแข็งแรงก็ขี้หัว
ตายแล้วไม่น่าล่ะ
กูมา
กูรู้ว่ากินกินขั้วใหญ่